พวกเขาต้องการสร้างปัญหา เลยพูดว่า โอ้ อิสลามนี่เป็นศาสนาที่รุนแรงมากๆ หากคุณเป็นเกย์ คุณไม่ได้เป็นมุสลิม นี่ไม่ถูกต้อง โกหกอย่างโจ่งแจ้ง การรักร่วมเพศไม่ใช่กุฟร และไม่ใช่ชิริก เหมือนกับบาปอื่นๆ การรักร่วมเพศก็เหมือนการขโมยเงิน เหมือนกับการดื่มของมึนเมา เหมือนกับการล่วงประเวณี มันเป็นบาป ฉะนั้น อย่าพยายามทำให้คนเชื่อว่า เออ รักร่วมเพศเป็นกาเฟร ไม่ คุณไม่ใช่ คุณเป็นมุสลิม เพราะถ้าพวกเขานำเรื่องนี้มาเทียบ ถ้าคุณกระทำการรักร่วมเพศ คุณเป็นกาเฟร คุณจะสร้างศัตรูต่ออิสลาม อิสลามไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับคุณจะหลุดออกจากอิสลาม เพราะบาปแบบนี้ แต่เมื่อคุณทำสิ่งที่ฮารอมเป็นฮาลาล ใช่ ตอนนี้คุณกำลังขัดกับกุรอานและคำสั่งของอัลลอฮ์ ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ คุณมาและพูดว่า มันเป็นที่อนุญาตที่จะดื่มแอลกอฮอล์ มันเป็นที่อนุญาตที่จะล่วงประเวณี มันเป็นที่อนุญาตที่จะทำธุรกรรมด้วยดอกเบี้ย การกู้ยืมด้วยดอกเบี้ยและให้ดอกเบี้ยถือเป็นฮาลาล เมื่อคุณพูดเช่นนี้ ตัวคุณนั้นได้ออกจากอิสลามไปแล้ว เพราะนี่เป็นสิ่งที่รู้กันในศาสนาโดยปริยาย เรื่องการรักร่วมเพศไม่ได้มีความขัดแย้งในหมู่มุสลิม และอย่างที่ผมพูดไป ปัญหาใหญ่ก็คือ เมื่อคุณมาคัดค้านต่อคำตัดสินของอิสลาม และคุณพูดว่า ไม่ นี่คือเสรีภาพของการเลือก ผมมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้หรือแบบนั้น และบอกว่ามันเป็นความรู้สึกตามธรรมชาติ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระ และผมไม่สนว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร หรือมีแนวโน้มตามธรรมชาติอย่างไร ผมสนใจว่าความเชื่อและความศรัทธาของคุณคืออะไร การรักร่วมเพศเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไหม ใช่หรือไม่ ใช่ คาร์ลอส คุณเป็นมุสลิม ตอนนี้คุณจะเป็นหนึ่งในสองอย่าง ใครสักคนที่มีแนวโน้มทางเพศ สักคนที่รู้สึกว่า เออ ผมอยากจะทำ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไร ผมกำลังต่อต้านมัน ฉะนั้นผมมีแนวโน้มทางเพศ แต่ผมต่อต้านมัน ผมกำลังญิฮาด ผมได้รับรางวัล อัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่จะให้รางวัลใหญ่กับผม เพราะว่าผมกำลังข่มความรู้สึกชั่วร้ายจากชัยฏอน และเช่นเดียวกับทุกอย่าง ทั้งการดูสื่อลามก การพยายามโกหก การหลอกลวง ทำสิ่งฮารอม และเมื่อคุณข่มมันไว้ คุณกำลังญิฮาด นี่คือความสวยงามในศาสนาของเรา โอเค แล้วถ้าผมตกอยู่ในบาปนี้ และทำมันไปแล้ว คุณได้ทำบาปใหญ่ แล้วควรทำอย่างไร จงสำนึกผิด ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ หันกลับไปหาอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ แล้วอัลลอฮ์จะรับคุณ ไม่เพียงแค่นั้น พระองค์จะเปลี่ยนบาปของคุณให้เป็นความดี อัลลอฮุอักบัร บาปที่เลวร้ายของผมทั้งหมด บาปของคุณ บาปใหญ่ของคุณ บาปเล็กของคุณ อัลลอฮ์จะเปลี่ยนมัน ดังที่กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฟุรกอน ตรงเกือบท้ายของบทหน้าสุดท้าย
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
เหล่าผู้ที่ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ พวกเขาสำนึกผิดและทำความดี สลับกัน ผมมีเป็นล้าน ความชั่ว มาชาอัลลอฮ์ เครดิต เปลี่ยนเป็นความดีล้านประการ นี่คือทัศนะที่หนึ่ง ส่วนทัศนะที่สอง ไม่ บาปของคุณนั้น อย่างเช่น ชิริก อัลลอฮ์จะเปลี่ยนเป็นเตาฮีด การฆ่า อัลลอฮ์จะเปลี่ยนเป็นความปลอดภัย การผิดประเวณี อัลลอฮ์จะเปลี่ยนเป็นความบริสุทธิ์ นี่คือความเห็นต่าง ทั้งสองถูกต้อง และความสวยงามด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์